สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Vulcan นะครับ Vulcan เป็นเอ่อ Defender นะครับ ห้า ดาว เป็นตัวละครที่หายากที่สุดตัวหนึ่งของเกมนี้นะครับ ตัวละครนี้จะมีตำแหน่ง คล้ายๆกับมัดล็อกนะครับ ที่จริงตำแหน่งตำแหน่งยืนตำแหน่งเดียวกันแหละ แต่ว่าความสามารถจะไม่ไม่ได้ถึงเท่ามัดล็อกนะครับ มาดูกันที่ความสามารถสกิลติดตัวนะครับ Threat ตัวละครนี้ไม่สามารถได้รับ heal จากเพื่อนในทีมได้นะครับ แต่ว่าก็ยังได้รับผลจากการเด้งเลือดต่อวินาทีอยู่อย่างเช่นของ Perfumer นะครับ หรือว่าของ Skadi Alter นะครับ จะต้องเป็น เด้งต่อวินาทีโดยที่ไม่ได้ heal เข้าไปตรงๆ อันนั้นยังได้อยู่ ต่อมานะครับ Talent นะครับ เมื่อเปิดใช้งานสกิลนะครับ ระหว่างที่สกิลเปิดใช้งานอยู่เนี่ย จะได้รับ ผลของการเด้งเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัว มีการหลบหลีกนะครับ หลบหลีกกายภาพ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นมาดูกันที่ สกิลนะครับ สกิลหนึ่งนะครับต่อสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้นะครับ เมื่อกดใช้แล้วเนี่ย จะเพิ่มบล็อกขึ้นหนึ่งนะครับ defense เพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เด้งเลือดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รวมกันก็รวมๆก็เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช้คำว่า addition นะ ซึ่งสกิลนี้ก็จะเน้นการป้องกันเป็นหลักนะครับ เน้นป้องกันเพื่อยืนเป็นแทงหลักนั่นเองนะ ส่วน สกิลสองนะครับหลอดสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้ระยะเวลาเท่ากันเลย ยี่สิบหก วินาที แต่อันนี้บล็อกลดลงหนึ่งนะครับ โจมตีช้าลงด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่า ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ที่เรียกว่า เจ็ดร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เด้งเลือดเปลี่ยนเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ อันนี้มันไม่มีเขียนว่า addition ผมเข้าใจว่ามันเปลี่ยนเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แทนนะ แล้วก็จะโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวที่ติดบล็อกนะครับ อ่ะสองสกิลนี้จะเห็นว่า เอส พี ตั้งต้นกับ เอส พี ที่ใช้เท่ากันเลยเหมือนกับเป็นการสลับโหมดการเล่นเลยนะครับ ว่าเราอยาก เอาตัวละครนี้ไปเล่นตำแหน่งไหน จะเน้นการโจมตีทำ damage หรือว่าจะเอาไปเป็นแทงหลักในการป้องกันนะ ตัวละครนี้ ผมส่วนตัวไม่แนะนำให้ปั้นมาใช้นะครับ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่าง ทำให้ใช้งานได้ยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหายากที่สุดอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวละครนี้หาได้จากการ recruit เท่านั้นนะครับ โดยที่ Recruit Tag ที่จะใช้ก็จะเป็น Defender กับ Survivor คู่กัน ซึ่งไอ้สองแท็กเนี่ย โอกาสที่มันจะออกมาคู่กันเนี่ย ต่ำมากๆนะครับ ผม ผมยังไม่เจอเลย คือผมผมยังแทบจะไม่เจอจำได้ว่าไม่เคยเจอเลยด้วยซ้ำมั้ง ผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเจอเลย <laughs> ตั้งแต่เล่นเล่นมาสักพัก แล้วตัวเนี้ยผมไม่ได้ได้จากการเปิด recruit ด้วยนะ มันจะมี quest นะครับ ถ้าคุณ recruit ตัวละครครบ เอ่อสามร้อยครั้งกับ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย คุณจะได้ตั๋วมาเลือกตัวละคร ซึ่งมันเลือกตัวละครพวกนี้ได้ จะมีสองตัวก็คืออินซ่า กับ Vulcan นะครับ ที่เป็นตัวละครที่สามารถที่จะ recruit ได้เท่านั้น ผมก็เลือกมา ก็คือไม่ได้ recruit เองใช้ตั๋วเลือกด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นอีกอย่างคือ ดี พี จะใช้สูงมาก ก็คืออย่างที่บอกว่าอยู่ตำแหน่งเดียวกับ Unlock แต่ว่าทำได้ไม่เท่านะครับ ก็แน่นอนแหละ ตัวละครนี้ก็ห้าดาวด้วยเนาะ ตัวละครนี้นั่นแหละครับ คือใช้งานยาก ส่วนตัวไม่แนะนำนะครับไม่ปั้นก็อย่างมากก็เอาไปลงด่านเพชรก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับผม Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill สองครับ อ่ะด่านนี้นะครับ เป็นด่านที่ยากอีกแล้วนะครับ สำหรับใครหลายๆคนสำหรับผมด้วยนะครับ ตัวละครผมเอาเลเวลหนึ่ง อี สอง มา แต่ที่หนักใจกว่านั้นคือ เอ่อ potential ไม่มีเลยนะครับ เพราะผมหาตัวละครนี้ไม่ได้เลย ทำให้ ก็ stat โบนัส stat จะไม่มีเลยนะครับ ก็จะเล่นลำบากขึ้นอีกก็ทำให้จังหวะการ skill ต้องเป๊ะมากขึ้นอะไรเงี้ยนะ แต่ตะกี้ลืมพูดนะครับก็ถ้าได้เห็นกันก็คือลงตำแหน่งนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อศัตรูเข้าใกล้ระยะนะครับ เปิดใช้เลยครับ อ่ะที่จริงอันนี้หรือเข้าให้เข้ามาประชิดแล้วค่อยเปิดใช้ก็ยังทันนะ ซึ่ง ถ้าจังหวะมันถูกต้องนะครับ เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือฟาดไปโดนสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ แต่ถ้า เกิด มันฟาดโดน ไม่พร้อมกัน แต่ว่าตัวหนึ่งเลือดเลือดเยอะกว่าอีกตัวหนึ่ง แล้วมันมีการหลุดตัวมีตัวหลุดไปข้างหลัง ถ้าหลุดตัวเดียว ยังโอเค แต่ถ้าหลุดสองตัวผมแนะนำให้เริ่มใหม่นะครับ เพราะมันน่าจะมันมีโอกาสหลุดสูงมากที่จะไปแนวหลัง แบบไปไปจุดนู้นเลยนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ พอ สองตัวนี้เดินเข้ามาระยะประมาณนี้เปิดใช้ skill เลยนะครับ
武器を取れ。
เพราะเดี๋ยว จะรับ damage ไม่ทันนะจะเด้งเลือดไม่ทันไม่ใช่รับ damage ไม่ทันเออ ความหมายเดียวกันปะวะเริ่มมึนแล้ว
貫く。
ก็คือเดี๋ยวจะเด้งเลือดไม่ทันนั่นแหละโดนทุบจนเลือดเหลือปริ่มเกินไปนะครับ
ここ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็มันจะมีความ อาร์ เอ็น จี ด้วยอย่างที่บอกไปว่าตัวละครนี้มีหลบหลีกกายภาพเมื่อเปิดใช้ skill นะครับ แต่ก็เขาหวังว่าหวังว่าจะไม่ จะไม่ อาร์ เอ็น จี แย่จนทำให้หลุด ในการเล่นปกติอ่ะตรงนี้ นะครับถึงตรงนี้เปิดใช้ skill ทุกตัวในแนวหลังนะครับ
ゲームオーバー。
เพราะว่าตัว หลุดเป็นแนวหลังเยอะแหละ แล้วก็ตรงนี้นะครับเปิดใช้ skill เลย
武器を取れ。
เป็น skill พร้อม
ここ
ก็เหมือนเดิมจะได้เด้งเลือดทันไม่งั้นเราอาจจะแตกได้นะ ตายไปหนึ่งตัวไม่เป็นไรนะนี่ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ผ่าน ยังผ่านอยู่ ซึ่งนะครับ
予想通りの戦果。
ว่าผม <laughs> ว่าผมจะเล่นจนผ่านก็ก็ผ่านไปหลาย
いい装備の重要性がよくわかる戦いだったな。
หลายรอบอยู่ เพราะอย่างที่บอกว่าจังหวะมันค่อนข้างจะเป๊ะบางทีแบบลืมกด skill นู้นลืมเปิด skill นี้มันต้องเปิดหลาย skill ใช่ไหม ก็ลืมแล้วก็บางทีก็จังหวะผิด ก็ก็แตกนะครับ แต่ก็คือต้องลองลองเล่นมือดูอะลองเล่นเองดูมันจะแบบเริ่มจับจังหวะได้ว่าเออ เราตรงนี้ตรงนี้เราต้องเปิด skill นี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าจะผ่านกันทุกคนนะครับสำหรับด่านนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ